มาทํากันลองดูแต่ไม่มีในตำราก็ตามเราสร้างขึ้นมาเองอันนี้เราควรรู้สึกว่าท่านกําหนดให้รู้ว่าในอเรียบุย่อยหูเย้เหยียดเคลื่อนไหวนี่ก็เลยทําอย่างนี้เอาทุกคนทําได้ไหมครับทาอย่างนี้เอาทเามือวางไว้บนขานี่ยไม่ต้องไปเรียนในตำรานะอันนี้พลิกมือขวาตะแคงเึ้่นทำศัลยาให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ <ร> <harma> ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ขอมือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัวพลิกมือซ้ายตะแคงขึ้น surprising. ให้รู้สึกตัวยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัวขอมือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัวเลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัวเอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัวขั้วมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัวเลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัวเอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัวลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัวขั้วมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัวอันนี้เรียกอริี่ยบุตรย่อยนั่งทำนอนทำยืนทำก็ได้อันนี้ เวลาเดินแต่วันนี้ก็ต้องทำไม่ได้เพราะว่าจิตเอวล,ลุกยากนั่งยากอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย,ย้อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวแต่ท่านสอนว่าให้มีสติกำหนดรู้ยืนทํำย่างไงก็ต้องมีสติเข้าไปกำหนดรู้ก็ต้องมีจังหวะมีจังหวะทำ ยืนให้มีเสนั่งแบบนี้นั่งลงก็ต้องมีจังหวะนั่งลงจึงจะทำซ้าซาเพียงเอารู้สึกตัวแต่ถึงไม่มีในตำลาก็ตามนับรองว่า,าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้จึงเมื่อมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้รู้สึกตัวเรียกวาสติคนระลึกได้ระลึกได้แล้จะเป็นอะไรทําให้เกิดปัญญาการฟังเทศฟังธรรม ฟังมหอละศพก็ตามฟังมาหลายสิบปีถ้าหากไม่เกิดปัญญาแล้วก็หยุดได้ฟังอะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญญาเอามาใส้กับชีวิตตัวเราแก้ปัญหาในตัวเราได้ท่านว่าควรเอาไปใส้ควรเอาไปปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้นดูมหรลศพดูหนังดูละครดูอะไรก็ตาม ดูแล้วไม่เกิดปัญญาท่านก็ว่าเลิกได้ถ้าดูแล้วยังไม่เกิดปัญญานะทันวาอย่างนั้นถ้าดูแล้วมันเกิดปัญญาบันเนี่ยเอาไปใช้กับชีวิตของเราได้แก้ปัญหาตัวเราได้ทันวา่าดังนั้นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญาฟังธรรมะฟังให้เกิดปัญญาไม่ใช่ฟังแล้วเสื้อทันทีก็ไม่ได้ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้เมในหนังสือกลามมสูตรบอกว่าอย่าเสื้อถือโดยเขาพูดตามกันมาอย่าเสื้อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมาอย่าเสื้อถือโดยเห็นเขาทําตามกันมาอย่าเสื้อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตาําราท่านวาอย่างนั้นในกัมพีสิบข้อแต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วกดเสื้อกันทันทีเพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคาสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอันไดก็นำมาสอนให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยากแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนนี้เป็นหลักแรกที่สุดที่ท่านสอนทำที่มีค่ามากมีคุณมากรีกว่าทมที่มีอุป,ปรกรณมากสองอย่างหนึ่งสติขมะลึกได้ สองสัมปาจะเนื้รคมลตัวอันเนี้ยนึ่งสติของเราเดีพลิกมือเคลื่อนก็ให้รู้สึกตัวยกมือเคลื่อนอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้เอามือเข้ามาที่สะดือมันไว้มันนี่ก็ให้รู้รู้สึกตัวพลิกมือซ้ายจะแขงขึ้นก็ให้รู้ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้เอามาที่สะดือมาทับมือขวาก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วหยุดให้รู้ไม่ใช่อย่างน้คือ ให้รู้จริงๆเลื่อนมาช้าๆมาให้รู้มันไห้มายัางมันหยุดแล้วก็รู้ไม่ใช่เลื่อนมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องพูดเพียงเอารู้สึกเบาๆเท่านั้นเองเอามาที่นี่ก็ให้รู้มันไห้มายัางนี้รู้เนี่ยมันหยุดตรงนี้ก็รู้ลดลงอย่างนี้มันไว้ลงมาลูกให้รู้อมันเนสัมผัสกันอย่างให้รู้คั่วลงก็ให้รู้อันนี้นี่ว่าให้มีสติกำหนดรู้ ในดีบทย่อเอยนี่ทำมีค่ามีคุณมากการทำที่มีอุปกรณ์มากสองอย่างนึ่งสติคมแล้วลึกได้เนี่ยลึกได้เลยเน,ยนี่ลึกลกได้เลย,เยสองสมปาชญนะความรู้ตัวเนี่ยมันรู้ตัวทำอันนี้แล้วมันทําให้เกิดปัญญาแก้ปัญหาตัวเองได้ว่าเมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้มีค่ามีคุณยังไงคือไม่เชื่อ